เป็นหมู่เลยครับ เป็นหมู่โอ้โห อุ้ย
สวยงาม
มือนี้ จุ่มนะจุ่มให้ไข่งามแห้งครับพี่น้อง
อื
อุ้
ม
ย
คู่เด้นี่คู่แฝดปีไปเบิ่งทางผี
ฮะ เฮ้ย อุ้ย
เห็นบ่
นี่เห็นอยู่ เอาเลยนี่โม
นี่ก็มีแต่อันหมดคัน
อุ้ย
โอ้ยโพดสองดอกสามดอก
อุ้ยสองดอกครับ จากดอกสามสาม
เออสามดอกเลย
อุ้ย
ป๊าด
หมานเห็ดไข่แล้วครับพี่น้อง เอาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะเด้อ วันนี้พาพี่น้องมาเขาโขกเขาปลาหาเห็ดที่เก่าค่ะ ร้านโมมานตามไปลุ้นไปชมน้ำกันค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับฮะ เอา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  เอาพี่น้อง ว้าย อุ้ยสอง นี่จุ่มจุ่ม เห็ดไข่ขาวครับพี่น้องเห็ดไข่ขาว สองดอกครับพี่น้อง เอา ตื่นเต้นในจังหน่อยครับพี่น้องเห็ดไข่ขาวจุ่มงามๆ โอ้ยโอ้สิเป็นไง
มีคนอยู่ข้าง
ไปพี่
ๆอืมอืม
นี่นี่เขาโหกเขาป่า มีหมูครับพี่น้องพี่น้องทางไหนมาบุบุฮูแต่ก็มาหาคือกัน จุ่มนะจุ่มให้ไข่งามแห้งครับพี่น้อง
อื
อุ้ย
มคู่เด้นี่คู่แฝดปีไปเบิ่งทางผี
ฮะ เฮ้ย อุ้ย
เห็นบ่
นี่เห็นอยู่ เอาเลย
มันบ่ใสเออ
เฮ้ย
เจ้าแล้ว
มันมันครับพี่น้องมือนี่
โอ้ยเข้ามาเลยมันเลย
เอา พี่พี่พี่มองเดียวกันนะครับเฮียเฮียเฮียมองอย่างนี้ก็ละหานี่มึงละหานี่มึง
นี่ก็มีแต่อันหมดคัน
อุ้ย
โอ้ยโพนเดียวพี่น้อง
โอ้เออเออตำมาได้เดี๋ยว เอาเอาหมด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 
เลยดีๆ
หมด เอา
ไป โอ้ยขา
ยังไง อุ้ยเป็นหมูเลยครับ เป็นหมูเออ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  โอ้เห็ดในห้องเผา เฮ้ยโอ้โห อุ้ย
สวยงามคูดูโอ
อุ้ย พี่น้องเป็นจุ่มเลย มื้อนี้เขาบอกให้เสียงดัง
แม่
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เปิดอีลาเปิด เอาเอา ไปไป
เอาเอา คอยลม อีพี่น้องเป็นหมู่เปิดมันมั่วนะ
เอาเตะนี่ เออเอา
มือกะสั่นเนาะ คนลังคน
สั่น เหยียบต่อไม่เกือบล้มมั่งนึง โอ้
โอ้ย
ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มันพอเฮ็ดงามครับมื้อนี้ แม่น เฮ็ดเห็ดไข่ขาวครับอุ้ยดอกงามแฮง เห็ดอะไร ฮะ เอาไข่เขียว
แต่ถ้าเสียเจอบ้านเด็กเจ็บ
เอาเอาเลย เห็ดไข่เขียวอุ้ยสองดอกครับ
สองดอกสามดอก
จากดอกสามสาม
เออสามดอกเลย
อุ้ย
เปิด
หมานเห็ดไข่แล้วครับพี่น้อง เอาเลย เก็บครับพี่น้อง มาหาเห็ดนำกันครับมื้อนี้
โอ้ยหมานซีพุ่น
ฮะสี่
เออเลี้ยวเห็นอีกแล้ว
นะ
อืมหมานเด้
ไหน
อ
ไหนสีโอ้นี่จุ่มครับพี่น้อง
อืม มาแล้วมาแล้ววันนี้ นี่เพิ่นขาย
เอา โอ้ คันคนเขาป่าหลายมื้อนี้ก็เป็นสั้นๆโทษขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อาเสียงอาจสิบ่ออกเต็มที่ปานใด
เขาก็ยืนเบิ่งอยู่
บ่
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันซุ่มนี่
ในป่าบ่ตกเด้อครับฝนแต่ว่ามื้อวานบ้านบ่าวสุวิทย์ตกครับตกแห้ง แต่ในป่าบ่ตกครับว่าแต่สิฮอดป่า
พ่อซุ่มพ่อซุ่ม พ่อซุ่มพ่อเย็นหน่อยอยู่เนาะ
แม่น ในนี่บ่ย่อยพอเม็ดเลยครับ
พ่อได้ซุ่มได้เย็นอยู่บ้าน
เออ เม็ดเดียวก็บ่ย่อย แต่ว่าลมแห้งครับเมื่อวาน ลมอุ้ยว่าแต่สิขายไก่ย่างบ่ได้ครับ เอาไปลุ้นไปชมกันต่อครับพี่น้อง มา เห็ดกอเห็ดกอบ่
เออ
โอ้พูดดอกนึงอยู่ตรงนั้น เออนั่นละเนี่ย นี่ครับ เห็ดกอแดงเด้อครับ
เอาหมูบ้านเอาหน่อย
ฮะ
เอาหมูว่ากินมา
บ่ เจ็บกล่องให้นี่เออเอาชัดแล้ว อุ้ยเอามีดจิ้มกล้องอีก
เนี่ย
จังขานจังสันเนาะเป็นหยัง
เอาเบิด
โอ้เห็ดไข่นะ
นี่ให้เขียว
โอ้ยมึงเป็นหมูเลยครับ
เป็นมือเลย เป็นเขาเนี่ย
เผาเลือดอกเดียวห
เพราะท่านเหยียบเด้อั
ว
เพราะท่านเดี๋ยวเคลียร์
บ่
อืม เอามันมัน อ๋อพออีกแล้ว
โอ้ยเถ่าเหมือนเน่า
มาพี่
เฮ้ย เอายังเหลือให้เก็บอยู่ครับ
ดอกดาวกระจาย
เราเกือบพ่อหกดอก
มาพี่
<laughs> ไหน โอ้ ย่างค่อยๆครับพี่น้องย่างค่อยๆอืม
เป็นแม่นบ่แม่น
เนียน
อืม
มามามาไข่ขาวไข่ขาว
ไหน
ดี ว้าวนี่ครับ
โอ้มัน
สวยๆครับ ไข่ขาวครับพี่น้อง
เปิดก่อน
เอา
เออมันเห็ดไข่ค่ะ
เนียน
<laughs>
โอ้ยขาขามึงขา
อืม
ขาไง ขาอวบ
หอมมากเลยต้องเจ้าดอก
เฮ้ย พออีกนะ
อู้ยอยู่ไก่อืม
เฮ้ยไปครับพี่น้อง เฮ้ย
นั่น
หนึ่งโอ้น่ะอุ้ย เขียวคือลืออยู่
ดอกบักยางงาม ดอกนี้สดสวย
เมียน ตกใจถือไอฝนเมื่อคืน
โอ้ยบ้านเฮาตกซะปีอะไรตรงเดิม
เนาะ ความหวังคือฝนนี่แหละครับพี่น้อง แต่ละมือรอแต่ฝน
แต่ว่าดินในป่ากับเปียกที่ซุ่มอยู่ นี่
เมียน
ดินลงนี่ซุ่ม
เฮ็ดก็ออกอยู่ เอาเดี๋ยวงัดเล็บเพิ่นอีกแล้วครับ ไหนล่ะ
เห็ดทาน
เฮ็ดทานครับ
ทานใหญ่
เอา
วันนั้นเราสุวิทย์เอาไปอุใส่ป่า เสียบจั่ว
แซ่บ
อืมพอจุ่มเดียวนึงเนาะ
เคี้ยวนะวันนี้
เคี่ยวพอ
โอ้ยอยู่ใต้ใบไม้ที่นี่
อืม
สิมีดอกเดียวป่
<laughs> ดอกเดียวเหลือเขาหรือเปล่า
ขนาดอู้
ออก
ขนาดฝนบดตกยังอยากดันดอกอยู่ครับพี่น้องเฮ็ด
อืม งามค่ะ เห็ดทาน มีความเห็นเนาะ
มีดอกเดียวเลยมัน
ดอกเดียว
<laughs>
เห็ดข้าวแป้ง มาแล้ว
เห็นปะ
เห็นว่า มาแล้วเออเนี่ย
นี่ห่อใบใหม่อย่างดี
อืม
เอาใหญ่ปลาครับพี่น้อง <laughs> สังเกตเต้นรถกัน <laughs> หูเด้อ
ป่าแตก
คนเดินกันอยู่ในป่า
ป่าแตกค่ะวันนี้ เป็นมาหาเห็ดทานบ่ได้ยินข่าวว่าเห็ดทานออก
เนียน
มันออกเป็นหม่องออกหม่องเดียว หม่องอื่นก็บ่เห็น
เขาก็ได้ เขาได้สองดอก
เอาได้สองดอก
แต่เขาหมานเห็ดไข่ครับมื้อนี้ เห็ดไข่เขาก็ได้ปนเลยใหญ่ปลาครับพี่น้อง อู้นคันหนึ่งอยู่ข้างหน้า มอไซค์อ้อมโคก
เป็นไงแล้วเห็ดไข่ค่ะ
ไป
บ่ได้แล้วตูมขึ้นมาให้เบิ่ง
นี่ บังไหม
อือ อือ
นี่หมานอยู่ครับพี่น้อง
อืมตูมใหญ่อ้อมโพนอยู่
ได้ปนบักใหญ่เลย กันกินขั้วหนึ่งประมาณห้าหกคนอิ่มครับ
คนใช้ปลาทู
แมน
เข่งละห้าสิบบาท
ไปหลุ่นปลาไหมเฮาสิหมานบ่
โอ้ย หลังเปียกก็ห่วง
ห่อนคือกันเลยแดดแห้ง เอาแห้ง ไปปลาสองไม้สองเฮาบ่พอครับบัดนี้ก็สิพาพี่น้องอวยละเด้อบัดนี้ โอ้ย
เหนื่อยตัว เหนื่อย
เมื่อยแล้วหมานอยู่ครับดิ
ปนอยู่เฮ็ดไข่จุ่มงามๆ ปนแสบๆอยู่ดอก
นี่ครับเห็ดไข่ขาว เห็ดไข่เขียวเห็ดแดงได้สองดอกครับ
เห็ดไข่เขียวแม่น อืม เอาแป้งดอกหนึ่งเฮ็ดอัน
ไป
ทั้งเหลดอกหนึ่ง
พาพี่น้องเมื่อเฮือนเมื่อซ่านละครับบัดนี้ ไปจบคลิปอยู่ในทางพุ่นแหละมาอยู่ใส่ เฮ้จบนี่ก็ได้วะ
จะเนาะมันให้เสีย
อืม เอาพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจมาอย่างเป็นหมู่กัน
แมนครับ
เสมอมาเนาะ ไปค่ะมื้อนี้ได้ซ้ำนี้ล่ะ
ขอบคุณ
มันแรง
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
คือว่ากูเติบได้นี่พอโพดหนึ่งออมโพดเลย
แมนโพนเดียวออมโพนเลยครับเห็ดไข่ขาว
อืม
มืออื่นมืออื่น
มือพี่น้องในป่าก็หลายแน่
<laughs> มืออื่นเขาไปใส่เลย
โอ้โห
<laughs> เล่นเงื่อนหน่อยวะ
พี่น้องในป่าก็หลายนะมื้อนี้
<laughs> แมน ไปครับ
นี่ก็ถือว่า
ลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ครับ มืออื่นเฮาสิไปเจ้ใดมุมใด มือจะใดคอยพอกันไหมครับ สวัสดีครับ